ในพระธรรมฟิลิปปีนะคะบทที่สามข้อแปดค่ะ ก็คือที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดที่ไร้ประโยชน์เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์ ในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ชาลี แวนเดอร์เมียร์ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบสี่ ปี เป็นเวลาหลายสิบปีที่เขาเป็นที่รู้จักของผู้คนนับพันในฐานะลุงชาลี นักจัดรายการวิทยุระดับประเทศแห่งรายการชั่วโมงพระคัมภีร์ของเด็กๆ วันก่อนที่ลุงชาลีจะจากไปอยู่กับพระเจ้า เขาบอกเพื่อนสนิทคนหนึ่งว่าอะไรที่คุณรู้ไม่สำคัญเท่ากับใครที่รู้จัก ใช่แล้วผมกำลังพูดถึงพระเยซูแม้ในวาระสุดท้าย คุณลุงชาลียังอดไม่ได้ที่จะพูดถึงพระเยซูและความจำเป็นความจำเป็นที่ผู้คนจะต้องรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด อัครทูตเปาโลถือว่าการรู้จักพระเยซูเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของท่าน ที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัดและถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือน หยากเหยื่อ เพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์และได้ปรากฏอยู่ในพระคริสต์ แล้วเราจะรู้จักพระเยซูได้อย่างไร คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อด้วยใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระบุตรให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านก็จะรอดในโรมบทที่สิบข้อเก้าเราอาจรู้ความเท็จจริงเกี่ยวกับพระเยซู รู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคริสตจักรและอาจจะคุ้นเคยกับพระคัมภีร์ด้วยซ้ำแต่ทางเดียวที่รู้จักพระเยซูในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดคือยอมรับของประทานแห่งความรอดซึ่งให้เปล่าๆพระองค์คือผู้ที่ ให้เราจำเป็นต้องรู้จัก สิ่งที่ให้เปล่าๆคือความรอดนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราทุกคนนะคะควรจะรับเอาไว้ ในความสัมพันธ์กับพระเยซู